สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศิกาญจน์ ผันสันเทีย รหัสนักศึกษา หกสามสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ จะนำเสนอการพูดสรุปในรายวิชาการพัฒนาทางการเมืองและพลวัตการเมืองตามระบอบประชาธิปไตยของไทย
ที่หนึ่ง ความหมายและจุดมุ่งหมายการพัฒนาทางการเมือง ความสำคัญของการพัฒนาทางการเมือง หนึ่ง พัฒนาการทางการเมืองทำให้เป็นเป้าหมายของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของแต่ละประเทศเด่นชัดขึ้น พัฒนาการทางการเมืองช่วยชี้ให้เห็นว่าอะไรเป็นเป้าหมายหรือจุดมุ่งหมายที่น่าพึงปรารถนาและอะไรที่ไม่ใช่ สอง พัฒนาการทางการเมืองมีความสำคัญอย่างมากต่อแนวทางและวิธีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของแต่ละประเทศ การพัฒนาการทางการเมืองได้ให้ข้อคิดแก่ผู้นำของประเทศกำลังพัฒนาถึงแนวทางต่างๆที่จะพัฒนาประเทศว่าสามารถทำได้หลายทาง สาม พัฒนาทางการเมืองมีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาทางด้านสังคมและเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก ต่างฝ่ายต่างเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน อันที่จริงเป็นการยากลำบากที่บอกว่าอะไรเป็นเงื่อนไขของอะไร แต่ที่เห็นเด่นชัดคือพัฒนาการทางการเมืองกับพัฒนาการทางเศรษฐกิจส่งเสริมซึ่งกันและกัน บทที่สอง แนวคิดทฤษฎีว่าด้วยการพัฒนาทางการเมือง แนวคิดพัฒนาทางการเมืองในปัจจุบันในยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่สองนั้น การศึกษาการเมืองเปรียบเทียบยังขาดหลักเกณฑ์และเป้าหมายที่แน่นอน ส่วนมากจะเป็นการศึกษาประวัติศาสตร์ ปรัชญา และกฎหมาย โดยพยายามเน้นรายละเอียดของระบบการเมืองต่างๆ ในวงจำกัด คือมุ่งที่จะศึกษาเฉพาะรัฐบาลของประเทศในยุโรปเสียเป็นส่วนมาก และประเทศที่นำมาศึกษามีอยู่ไม่กี่ประเทศ เช่น อังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน และรัสเซีย ซึ่งนักวิชาการจะเสนอรายละเอียดเกี่ยวกับรัฐบาลทั้งสี่ประเทศแล้วจะจับมารวมไว้ในเล่มเดียวกันในเชิงให้ผู้อ่านเปรียบเทียบเอง ต่อมามีการศึกษาการเมืองเปรียบเทียบในลักษณะที่มองจากสถาบันทางการเมืองหลักที่เป็นทางการอื่นๆ เช่น ศึกษารัฐธรรมนูญ คณะรัฐบาล รัฐสภา ศาล และระบบราชการ ในการศึกษาสถาบันที่เป็นทางการเหล่านี้มักจะเป็นการศึกษาตัวบทกฎหมายซึ่งเป็นแม่บทของแบบแผนปฏิบัติมา มากกว่าที่จะศึกษาพฤติกรรมจริงของสถาบันนั้น บทที่สาม วิวัฒนาการของการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง การปกครองของสังคมไทย และโลกสังคม การที่ระบบการเมืองของสังคมจะทำงานในหน้าที่แรกของชนชาวไทย จึงจะมองเห็นและเข้าใจถึงวิวัฒนาการของการเมืองการปกครองได้อย่างดียิ่งขึ้น วิวัฒนาการทางการเมืองของไทยประกอบไปด้วยสี่อาณาจักรด้วยกันคือ อาณาจักรกรุงศรีอยุธยา อาณาจักรกรุงสุโขทัย อาณาจักรกรุงธนบุรี และอาณาจักรกรุงรัตนโกสินทร์ บทที่สี่ การสร้างความทันสมัย คำว่าการสร้างความทันสมัยนี้นักวิชาการในสาขาต่างๆได้นำมาใช้เพื่ออธิบายปรากฏการณ์ในลักษณะที่แตกต่างกันไป เช่น นักรัฐศาสตร์จะพิจารณาถึงการสร้างความทันสมัยทางการเมือง นักเศรษฐศาสตร์จะพิจารณาถึงการสร้างความทันสมัยทางเศรษฐกิจ นักบริหารจะพิจารณาถึงการสร้างความทันสมัยทางการบริหาร และนักการศึกษาจะพิจารณาถึงการสร้างความทันสมัยทางการศึกษา ซึ่งจะพบได้ว่านักวิชาการในแต่ละสาขาจะมองคำว่าการสร้างความทันสมัยในลักษณะที่แตกต่างกันไป กล่าวคือ บางคนมองว่าการสร้างความทันสมัยเป็นรูปแบบหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงทางสังคม บางคนมองว่าการสร้างความทันสมัยคือ กระบวนการเอาอย่างประเทศตะวันตก บางคนก็บอกว่าการสร้างความทันสมัยคือประเด็นหรือกระบวนการใดๆของสังคมที่ทันสมัยแล้ว ความหมายของการสร้างความทันสมัยคือ กระบวนการที่นำเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์และแผนใหม่อันเกี่ยวโยงครอบคลุมในทุกแง่ของชีวิตมนุษย์มาใช้ในระดับต่างๆ ครั้งแรกเกิดขึ้นในโลกตะวันตก และต่อมาได้ขยายออกไปยังซีกโลกอื่นๆ โดยวิธีการและจากกลุ่มต่างๆ อันมีเป้าหมายที่สำคัญยิ่งคือการให้มีชีวิตที่ดีและเป็นที่น่าพึงพอใจอันเป็นที่ยอมรับของคนในสังคมนั้นๆ บทที่ห้า วัฒนธรรมทางการเมือง จะพบว่าการสร้างความทันสมัยที่มีความสัมพันธ์หรือเป็นสิ่งเอื้ออำนวยต่อการพัฒนาทางการเมือง ในแง่ที่เป็นรากฐานที่สำคัญในการวางโครงสร้างความเป็นเหตุเป็นผลให้กับอำนาจ และเพิ่มระดับของการมีส่วนร่วมทางการเมืองให้มากขึ้น ซึ่งนักวิชาการหลายท่านมองว่ากระบวนการสร้างความทันสมัยเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เกิดการพัฒนาประชาธิปไตย สังคมใดที่มีระดับของความทันสมัยมาก สังคมนั้นจะมีระบบประชาธิปไตยที่มั่นคงด้วย เช่น ได้วิจัยหาความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรของความทันสมัยสี่ตัวคือ การพัฒนาเศรษฐกิจ การพัฒนาอุตสาหกรรม การพัฒนาการสร้างเมือง และระดับการศึกษา ได้ตั้งข้อสมมติฐานไว้ว่าประเทศที่มีตัวแปรทั้งสี่ตัวของความทันสมัยในระดับสูง ประเทศนั้นย่อมมีโอกาสที่จะเป็นประชาธิปไตยที่มั่นคงได้มากกว่าประเทศที่มีตัวแปรดังกล่าวในระดับต่ำ จากการศึกษาพบว่าข้อสมมติฐานของเขาถูกต้อง จึงได้สรุปว่าสังคมใดที่มีความเจริญมั่นคง โอกาสที่สังคมนั้นจะจรรโลงประชาธิปไตยไว้ยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้น ทั้งนี้เขาได้ให้เหตุผลเพิ่มเติมไว้ว่า คนที่มีการกินดีอยู่ดีแล้วนั้นย่อมที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างรับผิดชอบ และสามารถที่จะหลีกเลี่ยงไม่ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของการโฆษณาชวนเชื่อของนักการเมืองที่พูดด้วยอารมณ์โดยที่ปราศจากความรับผิดชอบ บทที่ หก การมีส่วนร่วมทางการเมือง อริสโตเติล บิดาแห่งรัฐศาสตร์ได้กล่าวไว้ว่า คนคือสัตว์การเมือง คนจำเป็นที่จะต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองไม่ว่าทางทางใดหรือทางหนึ่ง ไม่ว่าเขาจะปรารถนาหรือไม่ ถ้ามองว่าการเมืองคือเรื่องของอำนาจในการแจกแจงสิ่งที่มีคุณค่าของสังคม ผลผลิตของระบบการเมือง ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของนโยบาย กฎระเบียบ ย่อมที่จะต้องกระทบต่อบุคคลแต่ละคนในสังคมไม่ทางใดทางหนึ่ง โดยไม่มีทางหลบหลีกได้ ตัวอย่างเช่น กรณียายไฮ ขันจันทา และลูกหลานถูกตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรกิ่งอำเภอนาตา จังหวัดอุบลราชธานี ดำเนินการจับกุมฐานบุกรุกทำลายทรัพย์สิน ยี่สิบเจ็ด ปีให้กับยายไฮ จากกรณีของยายไฮจะเห็นว่า ตราบใดที่คนอยู่บนโลก และยังติดต่อระหว่างกันอยู่ การเมืองจะเอื้อมมือเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยทันที ในบางสังคมกฎหมายหรือนโยบายที่ออกมาไม่ได้สนองตอบต่อความกินอยู่ดีของส่วนรวม แต่กลับไปสนองตอบความต้องการของกลุ่มทางสังคมใดๆ เมื่อเรามองว่าทรัพยากรมีอยู่อย่างจำกัด เมื่อกลุ่มหนึ่งได้ประโยชน์ อีกกลุ่มหนึ่งย่อมต้องเสียประโยชน์ ปัญหาความไม่เป็นธรรมของการจัดสรรทรัพยากรจึงเกิดขึ้น และ จากความรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรม จะทำให้มีความรู้สึกว่าตนเองถูกฉกชิงในสิ่งที่ควรจะได้ และจะเป็นสาเหตุที่สำคัญประการหนึ่ง อันจะนำไปสู่การเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมือง และการที่ประชาชนเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองในลักษณะนี้คือการมีส่วนร่วมทางการเมือง บทที่ เจ็ด การสร้างสถาบันทางการเมือง การสร้างสถาบันทางการเมืองมีบทบาทที่สำคัญในการพัฒนาทางการเมือง เป็นองค์กรที่ผลักดันการเปลี่ยนแปลงและสร้างเสถียรภาพทางการเมือง และมีบทบาทสำคัญในการสร้างความสามารถของระบบการเมือง แต่ในสังคมที่กำลังมีการเปลี่ยนแปลง สถาบันทางการเมืองทั้งหลายของประเทศเหล่านี้มักขาดความเป็นสถาบันอย่างแท้จริง ความแตกต่างทางการเมืองระหว่างประเทศต่างๆที่สำคัญที่สุดไม่ได้อยู่ที่รูปแบบของการปกครอง แต่อยู่ที่ระดับความสามารถของการปกครอง จะเห็นได้ว่ารูปแบบการปกครองของประเทศที่พัฒนาแล้วกับประเทศที่กำลังพัฒนา มีสถาบันการเมืองที่คล้ายคลึงกัน เช่น มีรัฐธรรมนูญ มีระบบรัฐสภา มีพรรคการเมือง เป็นต้น ประเทศที่พัฒนาแล้วสามารถทำให้ประชาชนในประเทศมีความเป็นอยู่ที่ดี ความรู้ดี มีคุณภาพชีวิตที่ดี แต่เมื่อเราหันมามองประเทศต่างๆในแถบลาตินอเมริกา แอฟริกา และเอเชีย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นประเทศที่กำลังพัฒนา จะพบว่าประเทศเหล่านี้ประสบความขาดแคลนทั้งอาหารการกิน รายได้ต่ำ ความรู้น้อย สุขภาพไม่ดี ความสามารถในการผลิตอยู่ในระดับต่ำ ซึ่งสิ่งที่ประเทศเหล่านี้ขาดแคลนและเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งคือ สถาบันทางการเมือง อันหมายถึงรัฐบาลที่มีประสิทธิภาพในการบริหารประเทศที่มีความชอบธรรมในการปกครอง บทที่ แปด หลักจริยธรรม คุณธรรม กับการพัฒนาทางการเมือง ในปัจจุบันการเมืองไทยอยู่ในลักษณะลุ่มๆดอนๆ สามวันดีสี่วันไข้ เดินหน้าถอยหลังอยู่ตลอดเวลา ที่เป็นเช่นนี้เนื่องจาก สามสาเหตุคือ หนึ่ง มีระบบที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาการทางการเมือง สอง ขาดการนำหลักจริยธรรม คุณธรรม และการส่งเสริมให้ความรู้รูปแบบต่างๆ มาปรับใช้อย่างจริงจังกับทางการเมืองไทย และ สาม การเมืองภาคประชาชนไม่เข้มแข็ง ในบทนี้จะมุ่งอธิบายให้เห็นภาพของสาเหตุปัญหาที่เกิดขึ้นกับการเมืองตั้งแต่อดีต นับถึงตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พ.ศ. สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึงยุคปัจจุบัน และมีการวิเคราะห์ผลที่อาจเกิดขึ้นจากการนำหลักจริยธรรมคุณธรรมและการส่งเสริมให้ความรู้รูปแบบต่างๆ พร้อมทั้งกระบวนการอบรมให้ความรู้ทางการเมืองเพื่อพัฒนาการเมืองภาคประชาชนให้มีความเข้มแข็งเพื่อนำมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับการเมืองในอนาคต ระบบที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาทางการเมือง เหตุการณ์ที่การเมืองของประเทศไทยไม่เป็นประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์เพราะมีบางระบบเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนา ระบบที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาทางการเมืองไทยนั้นมีสามระบบคือ ระบบเจ้าขุนมูลนาย ระบบราชการ และระบบความสัมพันธ์เชิงอุปถัมภ์ โดยมี หลักจริยธรรมคุณธรรมกับนโยบายสาธารณะ คือสิ่งที่รัฐบาลเลือกจะกระทำในความหมายของการเป็นราษฎรควบคู่ขนานไปกับการกระจุกตัวของการเมืองในระดับของพระราชวงศ์ สอง การเมืองไทยในยุคอมาตยาธิปไตย คำว่า อำมาตยาธิปไตย หมายถึงการปกครองซึ่งอำนาจการบริหารเริ่มต้นตั้งแต่การวางนโยบายไปจนถึงการนำนโยบายไปปฏิบัติและจัดการงบประมาณขึ้นอยู่กับข้าราชการประจำ ในขณะเดียวกันอำนาจการเมืองขึ้นอยู่กับข้าราชการทหาร ซึ่งมีกองกำลังจัดตั้งและได้อำนาจมามากจากการปฏิวัติรัฐประหาร หลังภายการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด อันเป็นการเลือกตั้งครั้งสุดท้ายในสมัยรัฐบาลพระยาพหลพยุหมาพยุหเสนา หลังการเลือกตั้ง ปฏิเสธรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี หลวงพิบูลสงคราม แกนนำคนสำคัญของคณะราษฎรและอดีตรัฐมนตรีกลาโหมได้กล่าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีระหว่าง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เป็นระยะเวลากว่าห้าปี ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวถือได้ว่าเป็นยุคใหม่ของการเมืองอีกยุคหนึ่ง คณะราษฎรได้เข้าดำรงตำแหน่งสำคัญทางการบริหารอย่างแท้จริง ที่สาม การเมืองไทยในยุคประชาธิปไตยครึ่งใบ เกิดขึ้นในช่วง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง พ.ศ. สองพันห้า ร้อยสามสิบเอ็ด ในช่วงสมัยของรัฐบาลนายธานินทร์ กับคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินใน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า ในสมัยของรัฐบาลพลเอกเกรียงศักดิ์ คมะนันท์ และรัฐบาลพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ภายใต้รัฐธรรมนูญ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ได้ปรากฏรูปแบบวิธีการตามระบอบประชาธิปไตย คือ มีรัฐธรรมนูญ กฎหมายเลือกตั้ง พรรคการเมือง ระบบรัฐสภา และการถือเสียงข้างมากเป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจ เป็นต้น และมีเนื้อหาของการสร้างสรรค์ความเป็นประชาธิปไตยทางการเมืองในระดับหนึ่ง ดังจะเห็นได้ว่ารัฐธรรมนูญ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และรัฐธรรมนูญนโยบาย หกสิบหกทับสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม แต่ก็ยังไม่บรรลุเป้าหมายความเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง ซึ่งการเมืองไทยในช่วงนี้มีลักษณะคือในบางช่วงเวลาผู้ปกครองไม่มีการใช้รูปแบบวิธีการของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย มีเนื้อหาและเป้าหมายที่ไม่ชัดเจน ในบางช่วงเวลาผู้ปกครองมีการสร้างสรรค์ประชาสร้างสรรค์ประชาธิปไตยที่มีเนื้อหาสาระเป้าหมายหรือใช้รูปแบบวิธีการในลำดับหนึ่ง แต่ยังไม่บรรลุจุดมุ่งหมายที่แท้จริง ในบางช่วงเวลาผู้ปกครองมุ่งเน้นแต่เนื้อหาโดยไม่ให้ความสำคัญกับรูปแบบวิธีการ หรือบางช่วงเวลาผู้ปกครองมุ่งเน้นวิธีการโดยไม่ให้ความสำคัญกับเนื้อหา เป้าหมายหรือจุดมุ่งหมายที่แท้จริง และในบางช่วงเวลามีเหตุการณ์ทางการเมืองที่ส่งผลกระทบให้การพัฒนาประชาธิปไตยต้องหยุด
บทที่สี่
ชะงักลง การเมืองไทยในยุคธนาธิปไตย การปกครองโดยมีเงิน หรือวิธีปกครองให้คนมีเงินมีอำนาจ หรือในศัพท์รัฐศาสตร์สมัยใหม่เรียกว่า ธนากิจการเมือง ในยุคปัจจุบันที่เกือบทุกประเทศในโลกตกอยู่ภายใต้กระแสทุนนิยม ทำให้นายทุนเข้ามาผูกขาดอำนาจทางการเมือง นักธุรกิจจึงเข้ามาระดมทุนชะตากรรมของการเมืองและการใช้เงินเป็นปัจจัยในการเข้าสู่อำนาจรัฐ และการใช้อำนาจหาเงิน การเมืองไทยจึงเป็นประชาธิปไตย แต่เพียงรูปแบบ แต่เนื้อแท้ก็คือ ธนาธิปไตย ซึ่งเป็นการเมืองเพื่ออำนาจผลประโยชน์และอภิสิทธิ์ของกลุ่มที่มีอำนาจทางการเมือง ภายใต้ระบบประชาธิปไตยครึ่งใบและระบบประชาธิปไตยในทศวรรษที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสาม รูปแบบของรายได้จากการทุจริตคอร์รัปชันส่วนใหญ่ยังคงเป็นเช่นเดิม กระนั้นก็ตาม ภายใต้ระบบประชาธิปไตยเต็มใบ ต้นทุนของการเข้าสู่อำนาจการเมืองเริ่มสูงขึ้น นักการเมืองได้รับการเลือกตั้งมีค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว นักการเมืองที่มีความทะเยอทะยานอยากจำเป็นต้องรวบรวมเครื่องไม้เครื่องมือหรือเงินทุนเพื่อสร้างกลุ่มหรือมุ้งของตนเพื่อต่อรองให้ได้รับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรี ผู้ที่ต้องการเป็นนายกรัฐมนตรีจึงต้องทำตัวเสมือนตู้เอทีเอ็มเคลื่อนที่ อย่างไรก็ดี ค่าใช้จ่ายในการป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันพบว่ามีการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ รัฐธรรมนูญฉบับ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ วิกฤตเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และการเลือกตั้งในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อาจเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาของการยึดกุมการเมือง โดยรัฐนายทุนผู้ประกอบการ คือ ภาวะการเมืองที่นักการเมืองและนักธุรกิจเป็นคนกลุ่มเดียวกัน นักธุรกิจใหญ่ๆที่รอดพ้นจากผลกระทบของวิกฤตเศรษฐกิจ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ รวมตัวกันตั้งตั้งพรรคการเมืองและประสบความสำเร็จใน ที่ห้า การเมืองไทยกับการกระจายอำนาจ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีการรวมศูนย์อำนาจ เข้าสู่ส่วนกลางมานานนับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ระดับดังกล่าวได้ดำเนินเรื่อยมาโดยมีเครื่องมือสำคัญคือ พระราชบัญญัติบริหารราชการส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และส่วนท้องถิ่น ตั้งแต่ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก จนถึงปัจจุบัน แม้ว่าจะมีการแก้ไขปรับปรุงหลายครั้ง แต่สาระสำคัญยังคงเดิมคือ รับรองระบบการรวมศูนย์อำนาจเข้าสู่ส่วนกลางต่อไป ซึ่งส่งผลให้ประชาชนไม่มีความรู้สึกเชื่อมั่นหรือเห็นคุณค่าและความสำคัญต่อองค์กรปกครองท้องถิ่นเท่าใดนัก แนวทางที่เหมาะสมในการกระจายอำนาจของประเทศไทย ได้แก่ การสร้างประชาธิปไตยท้องถิ่น คือ ประชาธิปไตยในระดับรากฐานของสังคม เพราะประชาชนในท้องถิ่นสามารถเรียนรู้และทำความเข้าใจวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตย ได้จากการเข้ามีส่วนร่วมในการจัดทำกิจกรรมสาธารณะต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้โดยตรง เช่น การรวมกลุ่มชาวบ้านในท้องถิ่นเพื่อตัดสินใจทำโครงการพัฒนาท้องถิ่นของตน ไม่ว่าจะเป็นการทำถนนเข้าหมู่บ้าน การสร้างบ่อกำจัดขยะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีโอกาสกระทบต่อการดำรงชีวิตหรือมีความใกล้ตัวชาวบ้านในท้องถิ่นได้มาก ประชาธิปไตยท้องถิ่นจึงมีความแตกต่างไปจากประชาธิปไตยระดับชาติในปัจจุบัน อันเป็นประชาธิปไตยสมัยใหม่ที่ประชาชนใช้การเลือกตัวแทนไปใช้อำนาจปกครองแทนตัวเอง ความแตกต่างที่สำคัญระหว่างประชาธิปไตยทั้งสองระดับดังกล่าวอยู่ที่เรื่องการให้ความสำคัญหลักการที่ว่าด้วยการปกครองตนเอง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของประชาธิปไตยที่แท้จริงอันสะท้อนให้เห็นผ่านประชาธิปไตยท้องถิ่น บทที่หก การเมืองไทยกับการเมืองภาคประชาชน การเมืองภาคประชาชนหรือการเมืองภาคพลเมืองหมายถึง การที่ประชาชนมีความตื่นรู้ ได้มีส่วนร่วมทางการเมืองในการจัดสรรที่มีคุณค่าในชุมชนทางท้องถิ่นร่วมร่วมกับองค์กรบริหารท้องถิ่นโดยการร่วมรับรู้ ร่วมแสดงความคิดเห็น ร่วมปฏิบัติงาน ร่วมตัดสินใจ และร่วมกำกับตรวจสอบปฏิกิริยาโต้ตอบการใช้อำนาจของรัฐ และเป็นกิจกรรมถ่วงดุลอิทธิพลครอบงำของระบบตลาดเสรีในภาคประชาชน ประชาชนมารวมกันในฐานะพลเมืองไม่มีสถานะของตำแหน่ง หน้าที่การงานมาเกี่ยวข้องและมีพื้นที่ที่สาธารณะที่ประชาชนที่มีความแตกต่างกันในทางความคิด ความสามารถมารวมกันระบุปัญหาเพื่อนำมาสู่ความเข้าใจร่วมกันในประเด็นต่างๆ และนำมาสู่การคิดวิธีการแก้ไขปัญหาร่วมกัน พื้นที่สาธารณะที่ผ่านมาการชุมนุมเรียกร้องให้ประเทศไทยจะเกี่ยวข้องอยู่ห้าเรื่องใหญ่ๆ คือ ปัญหาที่ดินทำกิน ปัญหาอันเกิดจากการก่อสร้างโครงการของรัฐที่มีผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปัญหาหนี้สิน ปัญหาเขื่อนหรือโรงไฟฟ้า และการบริหารราชการหรือการดำเนินนโยบายของรัฐบาล เพราะว่าเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัว และเป็นเรื่องปากท้องหรือเรื่องของสิทธิที่ประชาชนควรที่จะได้รับ จนอาจกล่าวได้อย่างสรุปว่า ความขัดแย้งกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตมนุษย์ในยุคทศ แต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นมาในสังคมไทยที่ผ่านมา มีท่าทีว่าจะคลี่คลายลงไปเพราะจะเห็นว่ากลุ่มประชาชนที่เป็นชนชั้นกลางได้รวมพลังผ่านทางการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ซึ่งวัฒนธรรมทางการเมืองหลายเรื่องของไทยดีมาก และหลายเรื่องก็เป็นอุปสรรคต่อระบบประชาธิปไตย ยกตัวอย่างเช่น ความคิดเรื่องการอุป ถม การคิดอุปถัมภ์ เป็นต้น จากนี้ไปจะต้องสร้างวัฒนธรรมประชาธิปไตยให้ประชาชนตระหนักถึงความเป็นพลเมืองและประโยชน์สาธารณะไม่เพียงของคนกลุ่มใดและท้องที่นั้นๆ แต่ต้องเป็นของคนประเทศ ของสังคม ที่สำคัญต้องมีวัฒนธรรมของการเป็นพสกนิกรที่ดีของสถาบันพระมหากษัตริย์ ต้องตระหนักว่าจะพัฒนาประชาธิปไตยไปได้นั้นมิใช่แต่วัฒนธรรมของต่างชาติ แต่เราจะต้องเข้าใจวัฒนธรรมดั้งเดิมของสังคมไทย คือ เลือกสรรสิ่งที่ดีของวัฒนธรรมเดิมมาใช้ ธิปไตยที่เป็นสากลให้ได้